ลามก้อนนี่
เบิ้งใส่ครับผม สวัสดีครับผม
มื้อนี้มื้อนี้ไปหาปลาครับมื้อนี้
อ่ะไปลุยป่าครับมื่อนี้
ไม่รู้ว่าจะได้บ่ก่อนสิไปหาปลาต้องบูงาน
อีพีนี่ ไปครับไป อี พี นี่ลุยหาป่าครับผมกะสวัสดีครับผม อี พี สองครับผม หนุ่มสกลคนสว่างครับผม เดี๋ยวจะพา ลุย หาป่า เนาะครับเนาะ คุณละครับแม่บ้านกำลังน้ำกลนมาคือเก่าครับ เนาะครับเนาะเอาไปไปรุ่นกันครับผม น้องป่าเขาจะเป็นยังไงเนาะครับเนาะ นี่นายพรานเขากำลังนำทางครับผม ไปกันครับ นะครับน้องน้ำหาปลาครับผม มองเอาเลยนะครับเนาะ ไปรุ่นกันครับผม แม่บ้านกำลังเดินทางมาครับผม ลุยน้ำครับผมเนาะบัดนี้
เอาเบียร์มาเลยเลย
เขาก็มาหอดมองแล้วครับผมเนาะหมานวะครับ ไทยพี่ให้น้องเบิ้งเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่งกับมานแล้วล่ะครับนี่ในถุงนี่นี่แหละครับผม นี่ละ
ได้ยี่เด่น
วัดเอา
นี่ไปคอติ
ดึกจะขอเอาจังไหนแจ้งเอาบ่
แข่งเอา
เบ็ดล่อเอาบ่ เนาะครับเนาะ
เบ็ดห่างหรอก
เป็นไง
ขามันครับ
ขาหัก
ใช่เลย
ขาบน
ขาหมุน
เอาคือว่าเปลี่ยนดอก
ไม่หลอกอยู่บ่
เอาหัวมานำอยู่
เอาเนาะครับนี่อุปกรณ์ครับผมหาปลา เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งปลาเนาะครับเนาะนี่นี่นี่ นี่ครับผม แต่ว่าอยู่อยู่น้ำน้ำนี่ก็สิลงไปเบิ้งอยู่ครับสิพาลุยอยู่ อ๋อนี่ครับ โอ้ดินปุบๆเลยครับ
ปลาได้ห่าง
เดี๋ยวนะครับเด้อ นี่ครับผม ปลาเกาหลีเนาะเดี๋ยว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 เด้อครับเด้อ นี่ครับ เห็นบ่ครับผม นี่ครับผม
นี่จะตัวไอ้ตัวปลาไม่เตะ
พอดีปิ้งครับพอดีปิ้ง นะครับเบิ้งในถุงครับผม เดี๋ยวเราจะพาลงลุยครับผม นี่ละอ้อมแอมไปนี่ละ ลุยแบบไหนเนาะครับเนาะเป็นรุ่นน้ำกันครับผม เนาะกับหนุ่มสกลคนสว่างครับ ครับผมเอาหอมมาปลูกไว้ถ้าสำหรับน้องป่าเลยครับ
ที่ได้กินก็ดีเลย
เนี่ย เดี๋ยวสิลงลุยแล้วครับผมเนาะไปลุยน้ำน้ำกันครับเนาะบัดนี้เนาะ ทีมงานเฮาลงลุยแล้วครับเนาะไปตามไปครับผม ตามน้ำหมดเลยกันบ่หัวหน้า
บ่ได้ได้บ่ได้
หมดเลยกันบ่
เที่ยงเดียว
หาหาป่าในป่านี่บ่
แม่น
ไล่มันออกไปบ่
ไล่ออกไป
เอาตามรุ่นไปครับผมเออเออโอ้ โอ้
ป้องกันน้ำวะน่ะ
โอ้ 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 เหยียบตัวไม่ครับบางนึงหันโอ้ ไปครับควายยางไปน้ำปุกก้นเบิ้นครับผม อาทิสั้นๆแน่เด้อครับเด้อกล้องผ้าลุยหาป่าครับผม เนาะ เป็นผ้ายางในป่าครับบางนึง น้องน้ำกันใหญ่เติบอยู่ครับ เห็นบ่ไอ้พูดอ่ะ โอ้ ไปแล้วครับคุณยามแล้วครับคุณ ฮะ
กูมันหลดที่ไปงานตรงนี้เลย
เพิ่นว่าบ่คือครับว่าซั่น
มองนั่นนะ
เพิ่นว่าบ่คือครับว่าใหญ่มองว่าซั่นครับเนาะเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันครับผม เอานี่เนาะครับเนาะไม้ไม้ครับผมบัดนี้ ไปแล้วนายห้อยเอาเพิ่นย่างเข้าไปลึกๆข้างในพุ่นละครับตามเพิ่นไปครับผม นายพรานครับนายพรานตามนายพรานเขาในป่าครับ เพิ่นสิเบิ่งจังไดไอ้ทำเลคือบ่
เลยโอเคอยู่
ฮะ
ที่กลางอยู่สิ เราว่ายังวะ ถามเราบ่ บ่บ่เห็นหรอก เอ้ามึงเหมือนมึงคนบ่ เพราะยังเห็นไหมไอ้เดี๋ยวเรานั่งตกปลาอยู่ เห็นอยู่เราบ่เห็นเท่าไหร่ ตัวมันได้ดังขึ้นได้มันจะไหลดังขึ้น
เอาไปใส่เอาไปใส่
หลากที่เพิ่งยุ่ง
ฮะ
เชื่อคนดังลูกหนังไปสิ
แม่นบ่ เอาอย่างฉันบ่
ผมลองดูลองดู
อ๋อเอาจัดไปครับผมนี่เนาะนายพรานเพิ่น
บ่ได้เนี่ย
นายพรานเพิ่นว่าเสี่ยวหมองนี่ครับผมเนาะตามรุ่นกันครับผมไปครับผม นายพรานเฮาเขาแล้วไปครับไป ไปลุยกันครับ ไปแล้วครับฮะใจทางไหนก่อน
อยู่ขนาดนั้นที่อยู่
โอเคครับผมเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับผมไปครับผม ไปเนาะครับเนาะ แล้วครับผมทำเลเฮาสิ ไปเนาะครับเนาะ ไปลุ้นๆน้ำกันครับผม
ไปได้ป่ะครับ
ฮะ เขาทางไหนเขาทางไหน
ยางตัวเรายางดัก
ไปเนาะครับเนาะรุ่นไปเนาะครับไอ้เพิ่นอยู่ในป่าพุ่นครับผม
แต่ว่าดังอยู่น้ำดังเจ้า
บ่
ตัวยางก็ยืนอยู่มุมได้ ดังนี่
มึงครับพุ่นไอ้เพิ่นอยู่ในถ้ำพุ่นครับพงใหม่พุ่นครับผม ทักเอาคือจังหยังเลยเนี่ย ลุ่นไปน้ำกันครับผม มึงตะบรรยากาศแล้วครับกลางหนอง
เห็นไฟมันบ่
ครับผม
เห็นไฟมันอยู่บ่ เห็นไฟมันบ่ มันเป็นไฟตากันนะ
นั่นครับเดี๋ยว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 โอ้โหจับเปล่าๆเลยครับ ช็อตนี่ครับผมพี่น้อง มึงนะครับเด้อนี่โอ้โซ่เลยครับผม
มันนี่มันนี่
เปล่าๆเลยครับผม โอ้โห จับมือเปล่าเลยครับ
มันนี่ไฟฟ้า ตัวนี้
ฮะ มุดเอาว่าฉันคุณว่า
บ่ดังบ่
เฮ้ยจักเดี๋ยวผมบรู้โอ้เมียนไล่ปลาเขาข้างในครับ นี่ มันเป็นเหือะเป็นเหือะไปนะครับ เป็นเพิ่นมนไปบ่ ไล่ปลาให้ปลามันออกมาครับ เป็นไงผู้อยู่ข้างใน โอ้หยุ่มงาเลยครับ
เป็นได
พูดอ่ะ
คือบ่นี่
คือบ่คือบ่ว่าสันเพิ่นว่า กันคือก็ขอไล่กดไล่กดอย่างนี้ครับโอ้ไฟจวดๆอยู่นี่ พูดไอ้ไอ้ไอ้ไฟมาพี่ละ ไอ้ ฮะ
บ่อยู่บ่อยู่ บ่ทำ โอ้ยโอ้ยรอด
โอ้มันหลอดเข้าไปพุ่นแล้ว
รอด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 ต้องให้คน ไฟนั่นบ่
เออไฟจวดมันนี่
จอดไปกินแล้วค่อยว่า ทางนี้ อยู่ดีครับ
รุ่นครับผมรุ่นรุ่นรุ่น ไปแล้วครับเพิ่นมนเข้าไปพุ่นแล้ว เฮ้ยมันยังเหรอ เตะต่อบ่ โอ้ขีดดินก็ล้มล้มครับ ฮะฮะสี่บับแล้วครับ
อยู่นี่อยู่นี่ให้ก่อน
ฮะ มันสี่แล้วมันสี่แล้ว ไอ้พันเพิ่นว่าสี่แล้วครับผม ตัดต่อใส่ใส่ครับมันกะต่ำอยู่ครับนี่ ปลาเข็งบ่
ก็สูง
ปลาเข็งครับปลาเข็งเกาหลีครับผม ปากกาครับปากกา โอ้ เกือบกระสิลุดมือ โอ้ครับผม นุ่นขึ้นเทิงเลยครับ <laughs> อ้นยางกับบ่ไหวครับผม เบิ้งครับเบิ้งครับ
น่าสุดๆดูดิ
นี่แหละครับฝีมือฝีมือครับผม ติดตามตอนต่อไปอีกครับผม
ลามก้อนนี่
เบิ้งใส่ครับผม
อืม